สวัสดีครับจากร้านชุมแพโซล่าเซลล์นะครับผมวันนี้นะครับเราได้มีโอกาสนะครับออกมาติดตั้งอยู่ที่อำเภอภูเวียงนะครับ ซึ่งชุดนี้นะครับเราติดตั้งเป็นชุดปั๊มขนาด 1,500 วัตต์นะครับ 2 แรงนะครับใช้แผงโซล่าเซลล์โมโน 380 วัตต์จำนวน 4 แผ่นนะครับ ชุดนี้นะครับเราหย่อนท่อ PVC ลงไปประมาณ 6 ท่อนนะครับผม6 ท่อน PVC นะครับ ตัวนี้นะครับติดตั้งได้มาก็ประมาณสัก2 เดือนแล้วนะครับผมเดือน2 เดือนประมาณนี้นะครับ หรือไม่ก็จะมากกว่านั้นนะครับผมเพราะว่านี่เป็นวิดีโอเก่านะครับ ชุดนี้น้ำไหลดีมากๆนะครับเพราะว่าน้ำของลูกค้านะครับค่อนข้างอยู่สูงนะครับผมแล้วก็น้ำค่อนข้างดีนะครับ น้ำไม่ขาดเลยนะครับสูบไหลอย่างนี้ทั้งวันไปเลยนะครับ อันนี้นะครับถ้าเกิดตีเป็นคิวคร่าวๆนะครับได้อยู่ประมาณ 13 ถึง 15 คิวกันเลยนะครับชุดนี้ เพียง 4 แผ่นก็ไหลแรงเหมือน 6 แผ่นเลยนะครับ ตัวนี้นะครับผมลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับสามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้ที่เบอร์ 094-3015318 นะครับช่างเบลนะครับชุมแพโซล่าเซลล์นะครับยินดีให้คำปรึกษาสำหรับลูกค้าทุกท่านที่ต้องการใช้โซล่าเซลล์หรือระบบปั๊มน้ำหรือว่าระบบชุดไฟ นะครับโทรเข้ามาปรึกษาสอบถามได้นะครับผม และผมยังมีนะครับเคล็ดลับถ้าเกิดใครต้องการอยากให้น้ำไหลแรงนะครับผม ก่อนเจาะบาดาลอย่าลืมสอบถามช่างบาดาลนะครับว่าช่างเจาะประมาณกี่เมตรนะครับความลึกประมาณกี่เมตรบ่อหน้าไหนนะครับแล้วก็นะครับอย่าลืมสอบถามว่าตาน้ำนะครับอยู่ประมาณกี่เมตรนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเราสอบถามช่างอย่างนี้นะครับแล้วก็มาบอกช่างโซลาร์เซลล์เขาจะได้คำนวณนะครับออกมาได้ว่า ต้องหย่อนประมาณกี่ท่อนนะครับผม สำหรับท่านใดที่สนใจก็นะครับแวะเข้ามาได้นะครับร้านชุมแพโซลาร์เซลล์นะครับผมสวัสดี